มา ออกแล้ว ขณะ นี้ นิวโบโบ เป็นตัวนำมังกรหลวงเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นดวงสำริดวันทูโกภูสิงห์ไอริสแฮปปี้เนส ที่โค้งป้ายสาม นิวโบโบเป็นตัวนำคู่กับมังกรหลวงขณะนี้มังกรหลวงประกบนอกเป็นคู่นำแล้ว มังกรหลวงเป็นตัวนำคู่กับนิวโบโบ ภูสิงห์เป็นตัวที่สามดวงสำริดที่สี่ถัดไปเป็นวันทูโกไอริสแฮปปี้เนสที่โค้งป้าย10จอกทางตรงนิวโบโบยังเป็นตัวนำอยู่นิวโบโบเป็นตัวนำมังกรหลวงเป็นตัวที่สองภูสิงห์ได้แล้วมันประกบเป็นตัวที่สองแล้วภูสิงห์เป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้ภูสิงห์เป็นตัวนำแล้วภูสิงห์เป็นตัวนำคู่กับนิวโบโบภูสิงห์เป็นตัวนำคู่กับนิวโบโบ ในเที่ยวที่ 8 นี้ intergamespark Udonthani ได้รับเกียรติจากแขวงอุดรให้เกียรติมอบรางวัลสำหรับท่านเจ้าของม้าชนะที่หนึ่งในเที่ยวที่ 8 ครับ เรียนเชิญคุณวิบูลย์โลดสีทองเวลานี้ครับ